เห็นเลยเขาว่าอย่างนี้นะ คลิปนั้นเนี่ยเขาได้เป๊ะๆเลยอะไกลประมาณสักสี่สิบนาทีประมาณเนี้ย เออ แล้วก็เหลือแบตมันเหลือแบตประมาณสามสิบยังไงก็เลยมาไลฟ์ทางทางเพจเนาะ มากเลยนี่พี่น้องดูสิ ดอกอะไรนั่นดอกเชอรี่ใช่ไหม เออ คำนึงถึงนั้นเออเราก็ทำไปเรื่อยเลยกุ๊กกิ๊กเราไม่ต้องเครียด ถ้างั้นเราไม่ต้องไปโฟกัส เราโฟกัสตรงที่ว่าเราก็อยากให้คนอะ เออ หลงไหลดอกไม้ยังแน่ไม่ไปไหนเลยเนี่ยอยู่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วมั้งอะไรมาเลยแบบห้าหกปีเนาะ บางทีเรามาที่นี่ใช่ไหมเราก็เที่ยวเที่ยวเสร็จก็กลับไปเมืองไทยเราก็ไปทำงานอย่างเงี้ย บางทีเราก็ไม่ได้ทักษะการฟังปีหน้า ยายแนนถึงกลับบ้านไม่ได้ไง ตอนแรกขอแกกลับไงแกก็บอกว่าเออ เออแต่ทำไปทำมาโอ้โหคอร์สมัน ยายแนนต้องลงภาพแล้วก็ทยอยลบไงเพราะว่ากล้องยายแนนมีปัญหา ต้อง เด็กเขา เด็กเขา หลงเสน่ห์ดอกไม้จริงๆ อืม ก็ถึงต่อว่าผู้ใหญ่ว่า สีเหลืองเรียกโกลเด้นอะไรสักอย่างนี่แหละเออแต่ แต่เห็นนั่นเขาบอกว่าระฆังทอง ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนั้นพาเดินดู ตรงนู้น เอามาลงไปธรรมชาติค่ะต้นไม้สวยๆ หลงรักดอกไม้ค่ะน้องนิดดูสิสวยมาก โฆษณา stream ก่อนสองอาทิตย์ แต่เพื่อนเขาติดตามเยอะไง แล้วเขาได้ยอดเหรียญไปรอบนึงอะเดี๋ยวนะหันกล้องก่อนคนเยอะมาก ยายแนนเคยเรียน อา หนึ่ง มา ห้าหกปีแล้ว ตอนนี้พอ คล้ายๆสมัครเสียตังค์อ่ะ ให้ปกป้องบัญชีเราอ่ะสไตล์นั้นอ่ะมันขึ้นมาบ่อยมากเลยอ่ะ อืมของยายแนนอ่ะ กุ๊กกิ๊กจะ ดื่มดำหน้าบ้านยังไม่บานเลยโอ้ เห็นไหมเนี่ยดูเขาร่วง ดอกไม้ โอ้ยสวยมากๆเลยค่ะ พี่น้องหลงเสน่ห์หลงเสน่ห์ดอกไม้ หลงเสน่ห์อ่ะ โอ้โห คนเยอะค่ะพี่น้อง พามาชมสวนค่ะสะสมนาทีค่ะพี่น้อง ดอกไม้ไอ้สีส้มนะสวยมากตอนช่วงฤดูใบไม้ร่วงอ่ะเออช่วงเนี้ยเนี่ยต้นเนี้ย สวยมากๆเลย ดูเนี้ยแต่ว่า เขาก็บอกอุ้ยเขาได้ไปเดือนนึงเขาเขาได้ก่อน ก็ก่อนยายแนนเนาะทางทางเฟซเนาะ เขาเขาสำเร็จ ตังค่าเยอะมาก อ่าสวัสดีจ้า แบตยายแนนใกล้หมดแล้วเออแล้วน้อง สวยจริงๆค่ะ พี่น้อง ดอกไม้สวยๆมาฝากค่ะ ดอกไม้ อุ้ยสวยมากๆเลยค่ะ พี่น้องหลงเสน่ห์หลงเสน่ห์ดอกไม้ หลงเสน่ห์อ่ะ โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณน้องนิกค่ะขอบคุณกุ๊กกิ๊กขอบคุณอารีขอบคุณ ธรรมชาติค่ะพี่น้องดูสิ ดูสินี่ สามร้อยประมาณนี้แหละอืมประมาณเนี้ย ก็ทำไปเรื่อยๆเพราะว่ายายแนนก็โดนจำกัดบัญชีมาเนาะ สวยมากเลยค่ะสวยมากๆเลย <laughs> หลงดงดอกไม้กลับบ้านไม่ถูกแล้วค่ะประกาศ ครั้งมีสองที่แบบที่ยายแนนไม่ได้เซฟเลยอ่ะอืม ตอนเหรียญลบไปอาจจะเป็นที่ระบบหรือว่าการ คำนวณของเขาแต่ละรอบเนาะ จะทำไงดีค่ะพวกเราก็เดินหน้าลุยต่อไปไง คนเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายดอกไม้ก่อน <laughs> เออพาชมสวนค่ะพี่น้องดูสิค่ะ สวนทิวลิปค่ะ เออทำตาม เฟซบุ๊ก เขาสักหน่อย อ่า โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณน้องนิกค่ะขอบคุณ กุ๊กกิ๊กขอบคุณอารีขอบคุณธรรมชาติค่ะต้นไม้สวยๆหลงรักดอกไม้ค่ะน้องนิดดูสิสวยมาก อ่ะต้องคุยแบบ เขาเรียกนะเป็นคนมุทะลุอ่ะผงผางอย่างนั้นน่ะ เอ ไอ เขาชอบสไตล์นั้นน่ะการพูดอย่างนี้นะ เออก็เลยขอแกเรียนใหม่เออ ก็อยู่เฉยๆก็เรียนไปก่อนนี่แหละ ยายแนนเรียนคอร์ส คอร์สจบเอ่อเดือน สิบสามกุมภา มากมาก สวย สเก็ตเล่นอะไรเนี่ยไปเช่ารถเช่าเรือไปเนาะเสียเงินเยอะแยะแต่พอมาทำคลิปนี้ พอพาลูกเข้าป่า กุ๊กกิ๊กขอบคุณ อารีแดง ขอบคุณหลาย ที่เข้ามาเป็นกำลัง ขึ้นปหนึ่ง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 ทับสามป่ะประมาณเนี้ย อืม ก็เป็นกำลังใจอันนี้ดอกเชอรี่แต่อันสีขาวที่ยายแนนลงอ่ะมันเป็นดอกซากุระใช่ป่ะ เออ โอ้ สวยมากๆเลยก็ขึ้นอ่ะเออเห็นไหม สวยมากดูสิครับพี่น้อง สีออกส้มๆครับพี่น้องสวยมากดูสิคะนิด ยายแนน ยายแนนมาไลฟ์ทางนี้ก็เอ่อไม่ไม่ถึง เหลืออีกสิบเอ็ดนาทียายแนนต้องเฝ้าเดิน ไปดูอีกอีกที่หนึ่งแล้วก็ ต้องต้องเผื่อไว้สักค่ะ ยายแนนต้องหาภาพนิ่งไปลงเยอะเดี๋ยวหนูจะขึ้นเหมือนกันค่ะเยอรมันฉบับ เออ เดี๋ยวอันอันกุ๊กนี่กุ๊กกิ๊กนี่เป็นเพจใช่ไหม ส่งกันบ้านครบหรือยัง สวยมากค่ะพี่น้อง ใจให้เด้อจ้ะเป็นกำลังใจทุกคน อ่าโซเพิ่งสะสมผู้โดยสารได้ รอเป็นปีอะรอบแรกกระดาษกระดาษหมดอายุเขาให้ไปขอเอกสารใหม่ เออโอ้โหกว่าจะได้มาเป็นปีอะกุ๊กกิ๊ก ดื่มด่ำกับดอกไม้สวยๆค่ะ สวยมาก แต่นี่คนนี่ไม่ได้กินอะไรเลยครับเนี่ย ไม่ได้ตังก็ดีได้ตังก็ดีก็ใช่ก็ทำไปเรื่อยๆแหละ มันหอมมันอ่อนน่ะสอบเสร็จ พ่อใหญ่ก็ไม่ยอมจดเนาะ ตอนไปยื่นไปยื่นวีซ่าเขาก็ให้ไปสอบใหม่ อา หนึ่งอ่ะ เพราะมากเลยค่ะ เนี่ยเอาดอกไม้สวยๆมาฝาก หาคลิปลง อืมไม่รู้จะไปไหนเนาะก็เนี่ยอยู่กับธรรมชาตินี่แหละ ดื่มด่ำกับธรรมชาติแบตเอ่อ ไปช่วย โอเคเนาะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณหลายๆก็ วิถีความเป็นอยู่ทั่วไปค่ะพี่น้องเอาธรรมชาติสวยๆมาฝากค่ะ ช่วงนี้ดอกไม้สองร้อยกว่านะเขาก็ เขาก็ดีใจอะเนาะแต่ว่าเราก็ยินดีนะครับนั่นแหละแต่ความรู้สึกของเราเออเรา